เกลากิเลสตัณหาอุปาทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตน ให้ลดละความคิดปรุงแต่งอีกด้วย ความคิดปรุงแต่งถ้าเกิดขึ้นมากในใจเพียงใด จิตใจนั้นมันก็เตลิดออกนอกหนทางของการปฏิบัติ ไม่สามารถจะอยู่ในหนทางของการปฏิบัติได้ มันจะเตลิดไปอยู่กับอดีตอนาคต เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ปรุงแต่งสร้างสรรค์ต่างๆนานา เพราะฉะนั้นก็จะมีการบรรยายธรรมในตอนเช้าบ้างในตอนบ่ายบ้าง แล้วก็จะมีการฝึกปฏิบัติอานาปานสติภาวนา คือจะใช้รูปแบบของการปฏิบัติสมาธิ ในรูปแบบที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนา คือใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนดนะคะ นี่ก็ เป็นข้อที่สองที่ตั้งใจหรือมุ่งหมาย ในการที่จะดำเนินการฝึกอบรมอย่างนี้ นอกจากนั้นก็พยายามที่จะตะล่อมให้ผู้เข้า ฝึกอบรมมีความสำนึกว่าจะต้องมีความซื่อตรงในการปฏิบัติธรรม ดังที่กล่าวแล้วหลายครั้งหลายครั้ง ถ้าปราศจากความซื่อตรง ต่อการปฏิบัติธรรม ก็เป็นอุปสรรคแล้วขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติ เพราะเป็นการแสดงถึงความไม่จริงใจ ไม่จริงใจที่เข้ามาสู่โครงการนี้ อาจจะถูกผลักดันด้วยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็สุดแล้วแต่ จึงได้จำใจมาเข้าโครงการ ทั้งที่ก็ได้มีการสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ ว่ามีความเต็มใจไหมที่มาเข้าโครงการนี้ แล้วก็สามารถที่จะ ตัดใจ สละชีวิตทางโลกเป็นเวลา3 เดือนหรือ4 เดือนในรุ่นที่2เนี่ยสามารถทำได้ไหม สลัดอย่างไม่ใยดี เปรียบเหมือนกับว่า ฝึกออกมามีชีวิตเดี่ยวแล้วก็เดียวดายอยู่ชั่วระยะหนึ่ง อย่างทดลองดูว่าการที่มีชีวิตอยู่ในโลกอย่างที่เคยเป็นมาแล้วตลอดชีวิต กับการที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความเดี่ยวเดียวดาย อยู่กับความวิเวกมีความสงบสงัดยิ่งขึ้นนี้ จะเป็นอย่างไร จะบังเกิดผลแก่ชีวิตในทางลบทางบวกอย่างไร ก็ให้ลองสำรวจพิจารณาทดสอบดู เพราะฉะนั้นการที่จะทำได้อย่างนี้ก็ต้องมีความซื่อตรงนะคะ ซื่อตรงต่อการปฏิบัติ ซื่อตรงต่อพระธรรมให้ทุกขณะ โดยมีจุดมุ่งหมายสูงสุดของการฝึกปฏิบัติเอาไว้ในใจนะคะ มีจุดมุ่งหมายสูงสุดเอาไว้ในใจว่า เพื่อละเลิกความเห็นแก่ตัว ที่มีมานานนักหนาสะสมอยู่ในใจมานานนักหนานั่นนะคะ ละเลิกความเห็นแก่ตัว ก็คือที่เกิดมาจากความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน จะละเลิก เพราะถ้ามีมากเท่าใด มันก็ทำให้เป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวที่น่าเกลียดมากยิ่งขึ้นเท่านั้น และความเห็นแก่ตัวนี่แหละที่เป็นศัตรูสูงสุดของมนุษย์ ทำให้คนน่ารักกลายเป็นคนน่าเกลียด บางทีก็ทำให้คนฉลาดกลายเป็นคนโง่แต่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นก็จะมุ่ง ทำลายละเลิกความเห็นแก่ตัวที่เป็นศัตรูสูงสุดของมนุษย์ให้ลดลงจนสามารถเป็นผู้ที่เห็นแก่ผู้อื่นได้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ถ้าสามารถดับความเห็นแก่ตัวได้นี่แหละคือการดับความทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ถ้าดับความเห็นแก่ตัวได้อย่างสิ้นเชิงก็ดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง อาจจะถือสิ่งนี้เป็นทฤษฎีเอาไว้ในใจก็ได้นะคะแล้วก็เป็นแนวทางของการปฏิบัติ ก็กล่าวได้ว่าในเรื่องของการจัดการอบรมโครงการฝึกอบรมตนเพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงามนี้ ก็เป็นการปฏิบัติที่รู้สึกว่า มุ่งเพื่อที่จะนำผู้เข้าฝึกอบรมให้เข้าถึง ชีวิตของพรหมจรรย์อันเป็นแบบชีวิตอันประเสริฐให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น และในระหว่างที่ฝึกปฏิบัติไปก็เชื่อว่า จะมีความอดทนอดกลั้น จากการที่ เคยเป็นคนหยิบโยงมาบ้าง เคยเป็นคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ก็จะค่อยๆมีความอดทนอดกลั้น สามารถกระทำสิ่งต่างๆได้โดยไม่เลือก แล้วก็จะค่อยๆเห็นว่าแม้จะมีการทำงานอยู่ด้วย แต่การทำงานนี้ก็เป็นการประพฤติธรรม เหมือนอย่างที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์ท่านบอกว่าชีวิตของคนเนี่ย จะ อยู่โดยไม่ทำงานไม่ได้ จะมีชีวิตอยู่เฉยๆเอาแต่กินแต่นอนอย่างเดียวก็ไม่ได้ คือกินนอนมันก็เป็นหน้าที่ของมนุษย์อยู่แล้ว แต่เป็นหน้าที่ที่ต่ำเต็มทีนะคะ เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ดูจะกระทำไปอย่างเอาเปรียบคนอื่น จึงอยากจะพูดว่าเป็นหน้าที่อย่างต่ำไม่ใช่หน้าที่อย่างสูง ถ้าหน้าที่อย่างสูงก็คือหน้าที่ที่ ประกอบการกระทำแล้ว มันเกิดประโยชน์ในทางที่สร้างสรรค์แก่เพื่อนมนุษย์และส่วนรวมหรือสังคม เพราะฉะนั้นเจ้าประคุณท่านอาจารย์ท่านจึงได้มีคำขวัญเพื่อให้เตือนใจ แก่มนุษย์ทั้งหลายว่าการทำงานคือการประพฤติธรรม หรือทำงานให้สนุกและเป็นสุขในการทำงาน ถ้าผู้ใดทำงานอย่างสนุกทุกเวลานาที พอเข้าที่ทำงานเมื่อไรก็สนุกพอเลิกงานแล้วก็ยังสนุก ยังอยากจะกลับไปทำงานต่อ แต่ก็ไม่ต้องแบกไอ้เรื่องงานนั้นกลับมาถึงบ้านหรือกลับมาถึงเตียงนอนมันจะเป็นอุปสรรคทำให้นอนไม่หลับ ถ้ามีความรู้สึกสนุกในการทำงานการทำงานนั่นแหละคือการประพฤติธรรม ทำยังไงถึงจะทำได้ ก็อย่างที่เคยได้ฟังมาแล้วละกระมังคะว่าเป็นการทำโดยไม่มีตัวตนเป็นผู้ทำ คือมีแต่การทำหน้าที่ คือรู้ว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำแล้วก็รู้วิธีที่จะต้องทำแล้วก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะทำก็กระทำเต็มที่เต็มฝีมือความสามารถโดยไม่มีความยึดว่าขณะที่ทำไปนี่เป็นงานของฉัน และฉันก็หวังว่ามันจะต้องสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้มีผู้เห็นในการกระทำแล้วก็มีผู้ยกย่องชมเชย ถ้าหากว่าทำอย่างนั้นมันก็ไม่สนุกแล้วนะคะเพราะว่ามันจะไม่ได้ดังหวังแต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างชนิดว่าเกิดมาเป็นคนมันก็มีหน้าที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อเกิดประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ ถ้าหากว่าคิดได้แล้วก็ทำได้ในลักษณะนี้ การทำงานนั้นก็จะเป็นการประพฤติธรรมจะมีแต่ความสุขความสบายความเบิกบานในการทำอยู่ทุกขณะ แม้แต่การมาประพฤติธรรม ก็ต้องเรียกว่าเป็นการทำงานอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นหน้าที่ของผู้บวชผู้ที่ละโลกคือหันหลังให้โลกเข้ามาอยู่ในหนทางแห่งการปฏิบัติเป็นการงานของผู้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นก็อย่าเกิดความเบื่อหน่ายในการปฏิบัติ อย่าเบื่อหน่ายที่จะนั่งสมาธิอย่าเบื่อหน่ายที่จะกำหนดจิต จดจ่ออยู่กับลมหายใจ อย่าเบื่อหน่ายในการเดินจงกรมอย่าเบื่อหน่ายในการทำกิจวัตรของผู้ประพฤติธรรมร่วมกันต่างๆตามที่กำหนดนั้น เพราะฉะนั้นอย่าเบื่อหน่ายเลยถ้าไม่เบื่อหน่ายแล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่าชีวิตของการประพฤติพรหมจรรย์หรือการเป็นผู้มีชีวิตประพฤติพรหมจรรย์นั้นมันสนุก มันน่าชื่นใจและมันก็มีอะไรอะไรที่อยากจะให้ทำให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพื่อความประเสริฐของชีวิตจะได้ปรากฏ ฉะนั้นก็อยากจะขอแสดงความยินดีและก็อนุโมทนาต่อผู้ที่ ได้ตั้งใจ เสียสละมีความกล้าหาญจะเข้ามาร่วมโครงการ ฝึกอบรมตนเพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงาม ขอให้มีกำลังใจที่จะสามารถปฏิบัติได้อย่างยิ่งขึ้นเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น พลังมีเท่าไหร่ขอได้ทุ่มเทเข้ามา แล้วผลที่สุดก็จะปรากฏผลที่ใจด้วยตนเองเมื่อถึงเวลาสิ้นสุดของโครงการ ก็เชื่อว่าทุกๆคนจะได้มีความสำเร็จมีความสุขสงบเย็นจากการเป็นผู้มีชีวิตประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มากก็น้อยแต่หวังว่าจะมีมากที่สุดให้ยิ่งขึ้นตามลำดับก็ขออนุโมทนาไว้ล่วงหน้านะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ
พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็น ร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปใน เวลา พุทธทาส คงอยู่ไปไม่มีตาย